Hi Hi สวัสดีนะคะเพื่อนๆกลับมาพบกับ PimcPimc Diary อีกแล้วนะคะ เราก็จะพาเพื่อนไปเดินทางอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่พาเพื่อนเนี่ยเดินทางจากสนามบินดอนเมืองไปที่กวางโจวประเทศจีนค่ะ บอกรายละเอียดทั้งหมดเหมือนเดิมเดี๋ยวตามไปเดินทางกับเปรี้ยวกันเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไปที่สนามบินดอนเมืองก็มาที่อาคาร ที หนึ่ง นะคะ เป็นอาคารระหว่างประเทศนะเพื่อนๆไปค่ะ และสำหรับสายการบินของเปรี้ยวก็ Air Asia นั่นเองนะคะ ก็เข้าที่ประตู สอง ได้เลย ก็จะมาเจอกับเคาน์เตอร์ Air Asia เลยค่ะสำหรับสายการบิน Air Asia ก็เริ่มจาก row หนึ่งเลยนะคะ row สอง row สี่ดูได้เลยค่ะ แล้วก็เอกสารที่ใช้ในการเช็คอินนะคะเพื่อนๆ ก็คือพาสปอร์ตของเรานั่นเองสำหรับเรามีบัตรนี้นะคะ ก็สามารถมาเป็น Premium Flex ได้เนาะเช็คอินก่อนใครขึ้นเครื่องก่อนใครได้ที่ตรงนี้เลยปูพรมแดงมาด้วยจ้า ช่องไหนว่างก็สามารถเข้าไปเช็คอินได้เลยนะคะ เราก็จะได้นี่เลยได้ตั๋วออกมาสำหรับวิธีการดูตั๋วนะคะอ่ะมาดู boarding time คือ สิบเก้า นาฬิกานะคะ seat ก็คือ สิบเอ็ด ซี นะเพื่อนๆ gate ก็คือ gate ที่ สี่ โซนที่นั่งของเราก็คือโซนหนึ่งนะคะ ไปตามนี้เลย เสร็จเรียบร้อยเราก็เอากระเป๋ามาเช็คตรงนี้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็เดินไปที่ gate ได้เลย พอเรา drop กระเป๋าเช็คอินอะไรเสร็จเรียบร้อยได้ตั๋วเรียบร้อย เราก็มาที่ตรวจคนเข้าเมืองก็คือเป็นตมไทยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้มาที่หนังสือเดินทางไทยนะคะสำหรับเราไปค่ะ หลังจากที่เราปั๊มตมออกต่างประเทศแล้วนะคะ เราก็เอาสัมภาระของเรามาตรวจตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เดินเข้ามาก็จะเจอกับ King Power เลยค่ะ ของเรา gate ที่ สี่ ก็มาทางด้านนี้ดูจากป้ายสีเหลืองได้เลยนะคะโอเคมีของกินเยอะนะคะ ที่ชาร์จแบตก็มี ถ้าเป็น gate ที่หนึ่งถึงหกก็ต้องลงบันไดเลื่อนลงไปนะคะ ลงมาข้างล่างของกินก็เยอะอีกเหมือนกัน ตอนแรกไม่ค่อยหิวนะ แต่พอ <laughs> มาเห็นของกินแล้วรู้สึกหิว เดี๋ยวหาอะไรกินกันก่อนนะคะ แต่ว่าข้างล่างก็ของกินจะน้อยกว่าข้างบนหน่อยนะนี่ผลไม้ก็มีจากเบอร์เกอร์คิงหิวมากค่ะ ตอนแรกกะว่าจะไปรอกินบนเครื่องไม่ไหวแล้ว ก็เลยไปเดินหาดูซื้อข้าวผัดกุ้งมานะคะ นี่ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาท แล้วก็สไปซ์กระป๋องละ สี่สิบห้า บาท ใกล้เวลาที่ gate จะเปิดเราก็สามารถมารอได้เลยนะคะ เรามีบัตร Premium Flex ก็จะมีสิทธิ์ขึ้นเครื่องก่อนใครนะคะ ค่ะ ไปค่ะ เราไปขึ้นรถนะคะ ไปค่ะ วิธีการเก็บกระเป๋าเราก็ดูตามนี้เลยนะ นี่เลย ถึงที่นั่งของเราแล้ว สี่สิบเอ็ดค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น option ของการดูสื่อความบันเทิงนะ แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นที่ใช้กดเพื่อให้เราเอนหลังนะคะ กดแล้วก็ดันไป สามารถเอนหลังได้ สำหรับระยะห่างเอเชียเราก็เห็นในหลายๆคลิปแล้วนะคะ ประมาณนี้ก็ถือว่านั่งสบายในเบาะนะคะ และนี่คือเมนูอาหารบนเครื่องของแอร์เอเชียนะคะ ซึ่งเรากดสั่งนี่เลย ชานมสั่งล่วงหน้ามาแล้วรอกินเลย มาแล้วค่ะ ชาไทยไข่มุกนี่เลย
Every step I turn a new leaf, exploring hidden gems, a treasure trove, unveiling the beauty from up above. PimcPimc Diary, my passport to dreams.
คือตอนแรกอยากย่นระยะเวลาก็คือขอใบตมกับลูกเรือแล้ว แต่ว่าลูกเรือบอกว่าเขาไม่ได้ส่งให้ที่บริษัทนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปรับใบตมในสนามบินกันเลยค่ะ เราก็เดินตามป้าย Arrival ไปได้เลยนะคะ
With every destination, a new friend I meet,
ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ
sharing stories, making life.
โอเค เดี๋ยวเรามากรอกใบตมกัน
Mountains high to oceans deep,
แล้วก็เราต้องมาบันทึกลายนิ้วมือนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ คือนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาจะต้องมาบันทึกลายนิ้วมือตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะเอาใบเสร็จไป นี่นะคะ เราก็ออกจากตมมาเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ นี่เลยตมคือถามแค่ว่าเรามา holiday ใช่ไหมแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวไปรับกระเป๋ากันนะคะ เขาก็จะมีจอบอกนะคะว่า flight ของเราต้องไปรับกระเป๋าที่สายพานไหน อย่างของเรา เอฟ ดี ห้าสามศูนย์ ก็รับที่สายพานที่หนึ่งนะคะ สายพานที่หนึ่งก็คือโน่นเลยจ้ะ
My passport to dreams.
ไปค่ะ พอรับกระเป๋าเสร็จเรียบร้อย เราก็เดินตามป้าย หรือว่ามองนักท่องเที่ยวท่านอื่นก็ได้นะคะ นี่ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าเมืองกัน เปรี้ยวเดินออกมาที่ประตู เอ สี่ นะคะ ก็จะมีทั้งบัสแล้วก็มีแท็กซี่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเข้าเมือง แต่ว่าเปรี้ยวอ่ะใช้วิธีการเรียกรถผ่านทางแอปตีตี้เอานะคะ รถมารับเราแล้วนะคะ ไปค่ะ ข้างหลังไง เออ
Secrets to keep.
ถึงจริงจังแล้วจ้ากวางโจว ถึงรอรอแล้วจ้า ไปค่ะ มาค่ะเช็คอินนะคะ ก็คือใช้พาสปอร์ตของผู้เข้าพักทั้งสองคนเลย ไปดูห้องพักกันค่ะ นี่ และตอนนี้เปรี้ยวก็พาเพื่อนมาถึงที่กวางโจวแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ติดตามกันว่าทริปหน้าเปรี้ยวจะพาเพื่อนๆไปเดินทางที่ไหน ฝากติดตามคลิปเที่ยวกวางโจวด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า